สวัสดีค่ะ เจ เค โน นำเสนอให้ชมมิติใหม่แห่งบ้านนะคะ บ้านสวยสร้างใหม่ค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ จัดสวนลงต้นไม้เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่เลยนะคะ พร้อมกับมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกท่าน แปลงนี้เลยนะคะ เนื้อที่ขนาด เก้าสิบ ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท นัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองผักนาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งที่จอดรถ มีสระน้ำ มีน้ำตกหน้าบ้านด้วยนะคะ อยู่ใกล้อบต.หนองผักนาก สี่ กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลสามชุก หก กิโลเมตร อยู่ห่างจากปั๊มน้ำมัน เซเว่น และอเมซอน หก กิโลเมตร ห่างจากตลาดร้อยปีสามชุก หกถึงเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ สนใจบ้านและที่ดินแปลงนี้ท่านสามารถคุยกับผู้ขายเพื่อนัดเข้าชมพื้นที่จริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดต่างๆ พร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมด เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจค่ะ แต่แปลงนี้แอดมินว่าสวยนะคะ ท่านใดถูกใจไปดูพื้นที่จริงก่อนได้เลยนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ